ผมอยากจะนิยามคำว่าเป็นมะเร็งซะก่อน ผมนิยามของผมเอง หนึ่งมะเร็งคือขโมย ขโมยเข้าบ้านคนเมื่อไหร่ไม่เคยบอก กินได้นอนหลับอะไรต่ออะไรมันมาอยู่แล้วครับ
แล้วถ้าพูดถึงคนในวัย 92 ปีทั่วไปเนี่ยคงจะยุ่งอยู่กับอาการปวดไข้ของตัวเอง แต่กับคุณหมอเนี่ยแกวุ่นอยู่กับอาการปวดไข้ของคนอื่น
มะเร็งคือขี้ผง ขี้ผงซึ่งเรากวาดไม่หมด เพราะว่ามะเร็งเนี่ยเมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยมันจะไม่อยู่ที่เดิม มันจะเดินทางไปตามกระแสเลือด เดินตามกระแสน้ำเหลือง มันกระจายไปทั่วตัว